สวัสดีครับ มาดูพระเครื่องวันนี้นะครับ <coughs> เหรียญหลวงพ่อเอียนะครับ สร้างศาลาการประเรียน หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะฮะสร้างศาลา จมูกโด่งสุดบล็อกนะครับนี่จมูกสวย ตอกโค้ด สร้างศาลาหลวงพ่อเอียนะครับ เอา 2,400 บาทนะครับ 2,400 บาทนะ สร้างศาลาสวยๆเลยนะจมูกโด่งๆ 2,400 บาท เหรียญ ชนะจนหลวงพ่อเพี้ยนนะครับ เนื้อทองแดงห่วงเชื่อมทองเหลืองนะ ชนะจนหลวงพ่อเพี้ยนนะเนื้อทองแดงห่วงเชื่อมทองเหลือง นะครับเป็นเหรียญไตรมาส ปี 56นะครับปลุกเสก ตลอดทั้งไตรมาสแล้วก็เป็นเหรียญหลัก ของสายหลวงพ่อเพี้ยนนะครับ ใครเล่นอยู่น่าจะรู้นะ เลขโค้ด10628นะครับ10628หลวงพ่อเพี้ยนวัดเกริ่นกฐินนะครับชนะจน เอา 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาทพระสวยนอนกล่องเนี่ย พระเดิมๆไอ้พระไม่มีกล่องขายกันประมาณ 1,400 1,500 นี่ได้กล่องเดิมด้วยนะ สวยเลยเอา 1,500 25 พุทธศตวรรษนะครับ ไม่มีเข็ม จมูกโด่งผิวกระจกนะครับ พระสวยผิวกระจก ไม่มีเข็มนะ ด้านหลัง พระสวยผิวกระจกนะผิวขาวนวล จมูกโด่ง นะ25 ศตวรรษ 1,300 บาทเท่านั้นนะครับ 1,300 บาท สมเด็จพิมพ์พระประธานนะหลังรูปเหมือน หลวงพ่อมุ้ยนะครับ สมเด็จ หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะครับพอพร้อมกรอบเงิน พิมพ์พระประธานนะฮะ พร้อมกรอบเงินอย่างดีนะครับ สมเด็จหลวงพ่อมุ้ย พระเนี่ยซื้อมาน่าจะร่วม เกือบ2 ปีนะครับ ซื้อมาตอนพีคๆเลยนะ น่าจะ 4,000 กว่านะ 4,400 หรือ 4,300 นี่แหละ นะพร้อมกรอบเงินแบบนี้นะ ผมเอาวันนี้นะ เอาแค่ 3,500 นะครับ เอา 3,500 บาทนะ สมเด็จพระประธาน หลังรูปเหมือนหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะครับเอา 3,500 นะแบ่งปันไปเลย ครุฑอาจารย์วราเนื้อเงินปี66นะครับครุฑเก้าหน้านะ ปี66เลขโค้ด809นะครับเนื้อเงินลงยา หน้าหลัง พร้อมกรอบทองคำแท้นะครับ เอา 6,500 บาทนะครับ 6,500 บาท เลี่ยมทองตอนนี้น่าจะมีเจ้าของบล็อกเลี่ยมมันน่าจะตก 7,000 นะ เอา 6,500 นะทองคำแท้ สมเด็จหลวงปู่เวกวัดศาลาหมูศรีนะครับ พร้อมกรอบเงินโบราณ นะ สมเด็จ หลวงปู่เวก เอา 2,000 บาทนะครับ 2,000 บาทหายากมาก เหรียญอาจารย์นาดีนะครับเนื้อทองแดงลงยาขาวลงยาจีวรนะครับอาจารย์นาดี เหรียญเจริญสุขนะครับเลขโค้ด36เอา 2,000 บาทนะครับ 2,000 บาท อาจารย์นาดี 2,000 บาท เหรียญรุ่นแรกนะครับหลวงพ่อผาง วัดอุดมคงคาคีรีเขตนะครับ บล็อกคงคานะครับหลวงพ่อผาง บล็อกคงคา หลวงพ่อผาง รุ่นแรกนะ รุ่นแรก เอาไป 6,500 บาทนะ 6,500 บาท เหรียญ90 ปีหลวงปู่หนูนะครับ วัดทุ่งแหลมกระไหลทองกรรมการนะฮะ90 ปีหลวงปู่หนู เอา 1,400 บาทนะครับเลี่ยมกันน้ำให้แล้ว 1,400 บาทสวยมาก รับเสด็จหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับ รับเสด็จหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่เอา800 บาท จมูกดำ หลวงปู่เอี่ยมหลังยันสี่นะครับปี14หลวงปู่โต๊ะปลุกเสก นะเอา1,000นะพันเดียว เสือน้อยหลวงพ่อสุดนะครับผิวไฟสวยๆเสือน้อยหลวงพ่อสุดจมูกโด่ง เอา 2,000 บาทนะครับ 2,000 บาท เหรียญพระนเรศวรปี13หลวงพ่อมุ้ยปลุกเสกนะครับ700 บาทอันนี้น่าจะเป็นสามดาบ สามดาบก้อนเมฆนะครับสามดาบก้อนเมฆ นิยมนะอันนี้ผมเอาแค่700นะฮะ แล้วก็หลวงพ่อรวย2องค์ เอา500นะครับพ่อรวยอายุวัฒนมงคลแล้วก็รวยมหาเศรษฐีอ้อนี่มี ทีเด็ดเลยนะครับมีดปากกาหลวงพ่อเพี้ยนนะครับ มีดปากกาหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินนะครับ มีดปากกาหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินเอา 400แล้วกันอ่ะเอา1,400มีดปากกานะออกจากวัดน่าจะหลายตังค์อยู่ หลวงพ่อเพี้ยนนะ1,400 บาท ใครสนใจรายการไหนก็ทักไลน์มาเหมือนเดิมนะครับ ID Line ACALLBETE นะครับ Facebook ธนวัฒน์ทรัพย์พ่วงนะครับเบอร์โทร 0967276947 นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ